สภาวธรรมที่เป็นโลกุตตระจึงจริง หน้า 396 243 นัยสำคัญยิ่งที่เป็นความเจริญแบบอริยะ หน้า 397 244 แบบอริยะมีนัยยะผิดแผกจากอาริยะสำคัญยิ่ง หน้า 399 245 อาริยะสำคัญอย่างไร ต้องศึกษาให้ถ่องแท้จริงๆ หน้า 401 246 นัยยะสำคัญยิ่งที่เป็นความเจริญแบบอาริยะ หน้า 402 247 ความรู้และความจริงที่ยิ่งใหญ่มิใช่จะรู้กันง่าย หน้า 404 248 ปรมัตถะและปรมัตตะมิใช่จะรู้กันง่าย แต่รู้ได้แท้ หน้า 405 249 โลกุตตระนั้นพุทธรู้ได้ด้วยการไม่เป็นธรรมะสอง หน้า 406 250 คนรู้ยิ่งได้ด้วยสภาวะจริงและกำหนดบัญญัติ หน้า 407 251 ความเป็นอิสระที่มีนัยยะสำคัญอันถ่องแท้ชัดเจน หน้า 408 252 จึงจะเป็นความอิสระที่หลุดพ้นถ่องแท้แน่แท้ หน้า 410 253 พระเจ้าจึงเป็นผู้โดดเดี่ยวสุดๆ ไม่ใช่อิสระ หน้า 411 254 อิสระไม่ใช่ความขาดสิ้นเด็ดขาดไปจากสรรพสิ่ง หน้า 413 255 พระเจ้าหรือปรมาตมันมนุษย์ต้องสัมผัสได้ หน้า 414 256 พระเจ้ากับพระบุตรของเทวนิยมก็ถูกตัดตอน หน้า 416 257 พระเจ้ากับมนุษย์ของเทวนิยมจึงถูกตัดตอน หน้า 418 258 ความจริงสำคัญยิ่งสุดก็อยู่กันที่สัมผัสนี่เอง หน้า 421 259 ความจริงทั้งหมดจึงสัมผัสครบปรากฏทุกภพ หน้า 423 260 ความจริงสูงสุดจึงสามารถมีในตัวคนจริงได้ หน้า 424 261 นัยยะที่แตกต่างยิ่งของปรมัตตะกับปรมัตถะ หน้า 426 262 ทำไมปรมัตตะหรือปรมาตมันเปิดเผยไม่ได้ หน้า 427 263 ความรู้ในความจริงเกิดไม่ได้ ปรมัตถ์จึงไม่เต็ม หน้า 429 264 ความอิสระที่เท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ หน้า 430 265 ความเกิดอีกวนเวียนมีนัยสำคัญที่แตกต่างกันยิ่ง หน้า 431 266 ไม่ว่าเกิด ตาย อมตะนั้น พุทธรู้จักรู้แจ้งรู้จริง หน้า 432 267 สัจจะที่เป็นสองและที่เป็นหนึ่งสูงสุด หน้า 433 268 ความอิสระของพุทธนั้นไม่มีตัวอัตตาเด็ดขาด หน้า 435 269 เพราะปัญญามีความรู้แจ้งจริงอัตตาและโลก หน้า 436 270 ความอิสระขึ้นอยู่กับการศึกษาอัตตาและโลก 271 สาธารณโภคีกำลังเกิดได้ในหมู่ฆราวาสปัจจุบันนี้ หน้า 440 272 ความเป็นสามเส้านี้ยิ่งใหญ่ที่ต้องศึกษาอย่างสำคัญ หน้า 441 273 ความเป็นสามเส้าที่ภาษาว่าธรรมกับอธรรม หน้า 442 274 ความเป็นสามเส้าในที่นี้คืออะไร หน้า 443 275 ผู้มีปัญญาทำให้ความมีตัวตนนั้นสูญได้จริง หน้า 444 276 ศูนย์คืออะไร มีนัยสำคัญแท้จริงอย่างไร หน้า 446 277 สาธารณโภคีที่ดีจะมีการไหลแทรกซึมซับของธรรมะ หน้า 449 278 สาธารณโภคีที่ดีเกิดจากสังคมที่เป็นบวรที่ดี หน้า 450 279 หมู่บ้านสาธารณโภคีคือครอบครัวเดียวกัน หน้า 451 280 สาธารณโภคีส่วนตัวนั้นจน แต่ส่วนรวมอุดม หน้า 452 281 คนสาธารณโภคีจริงๆ รู้จริงว่าจนดีกว่ารวย หน้า 453 282 สาธารณโภคีเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองสมบูรณ์ หน้า 453 283 สาธารณโภคีเป็นอจินไตยที่จะหยั่งรู้ความรู้สึก หน้า 456 284 สาธารณโภคีนี้เกิดได้แม้แต่ท่ามกลางกลียุค หน้า 457 285 สาธารณโภคีนี้พ้นมิจฉาชีพได้สูงสุดๆ ของคน หน้า 459 286 มิจฉาชีพห้านี้วัดความเจริญของมนุษยชาติแท้ๆ หน้า 460 287 สัมมาอาชีพสูงสุดๆ แท้จริงของคนจึงคือคนจน หน้า 461 288 มิจฉาชีพห้าขั้น จากขั้นหนึ่งชั่วแย่สุด ถึงขั้นห้าก็สิ้นสุดชั่ว หน้า 463 289 มิจฉาชีพห้าขั้นของพระพุทธเจ้าจึงต้องศึกษาให้ดียิ่ง หน้า 464 290 ความมีอัตตาต้องทำงานถึงขั้นเป็นอาชีพเลี้ยงตน หน้า 466 291 ผู้ที่ไม่ต้องทำอาชีพเลี้ยงตนคือใคร หน้า 467 292 อาชีพรับใช้มวลประชาชน คืออาชีพยิ่งใหญ่ที่สุด หน้า 469 293 ราคาของกรรมที่เป็นโลกุตระนั้นหาค่าบ่มิได้ หน้า 470 294 ผู้ที่มีกรรมที่เป็นโลกุตระที่หาค่าบ่มิได้ของไทย หน้า 471 295 ต่างกันยิ่งยวด โลกิยะกับโลกุตระ ตีราคาแรงงาน หน้า 473 296 ตีราคาแรงงานของโลกุตระนั้นยากยิ่งยวด หน้า 474 297 พุทธรู้จักรู้แจ้งรู้จริงทั้งภาษาและสภาวะจริง หน้า 475 298 การเกิดก่อนเกิดหลังของสภาวะกับบัญญัติ หน้า 477 299 เพราะจินตนาการของใครก็ของผู้นั้นไม่อาจรู้ หน้า 478 300 Chaos คือความไม่เป็นระบบ พุทธศึกษาจะช่วยได้ หน้า 479 301 พุทธมีต้น กลาง ปลาย หมุนรอบเชิงซ้อนที่พิเศษ หน้า 480 302 พุทธมีต้น กลาง ปลายของความเป็นตนสุดลึก หน้า 481 303 ความหมดสิ้นตัวตนที่เป็นตถตาของมนุษย์ หน้า 482 304 คุณวิเศษแท้คือความหมดสิ้นตัวตนที่เป็นจริง หน้า 483 305 ผู้มีสัญชาตญาณที่เป็นตถตาในโลกุตระก็มีอยู่ หน้า 485 306 อาชีพสูงสุดของความเป็นคนคือรับใช้ หน้า 488 307 ยังมีรายละเอียดของความเป็นธรรมะสองอีกมาก หน้า 490 308 ความเป็นธรรมะสองที่ยากจะเข้าใจก็ขั้นโลกุตตระ หน้า 491 309 อรหันต์คือผู้ทำบุญและไม่ลึกลับในบุญ หน้า 492 310 อรหันต์คือผู้ไม่ลึกลับในการเกิดการตาย หน้า 493 311 เนื้อแท้ของภูมิธรรมขั้นฌานวิสัยคืออย่างไร หน้า 494 312 วิสัยของฌานโลกิยะกับโลกุตตระแตกต่างกันไฉน หน้า 495 313 ความเป็นฌานของศาสนาพุทธเป็นอจินไตย หน้า 496 314 ศาสนาพุทธเรียนรู้และกำจัดกิเลส